สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรกนั้นก็จะเป็นนิวปกรณ์ ส.โชคมีชัยพบกับทางด้านยอดนที ผดุงชัยมวยไทยยิม สองคู่แรกนี้ก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับผู้ชนะเข้ารอบต่อไป พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นหนึ่งสยาม ส.เดชพันธ์พบกับทางด้านเพชรตะวันเพชรจินดา คู่ที่สามเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้านวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรพรัญชัยพบกับทางด้านวินมรัตนบัณฑิต หรือเจ้าวินสิทธิ์เจนิ่มพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ นี่คือ คู่มวยในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้น ทางด้านนิวปกรณ์มาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดยอดนทีก็มาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัด หนึ่งสยามมาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เพชรตะวันมาหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองลดไป ศูนย์จุดสอง เด่นพยัคฆ์มาหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนด้านวันวิเศษมาหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปดลดไป ศูนย์จุดแปด เพชรพรัญชัยมาหนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนวินมรัตน บัณฑิตหรือเจ้าวินสิทธิ์เจนิ่ม มาเท่าพิกัดนะครับ แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้มีแต่สิ่งดีๆ ผมถึงอยากให้เขาไปศึกษา หาความรู้กันนะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลยโดยเฉพาะช่องเจ็ดสีนี่สองวันสามวันช่องสามอ้อมน้อย เราเข้าไปดูเราไปเก็บข้อมูลไว้นะครับนำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอบเวที เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราจะรู้จะได้เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ เราก็จะมาใช้เป็นเครื่องตัดสินใจในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัว ต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมเลยนะครับ คู่แรกนั้นนิวปกรณ์ ส.โชคมีชัยตัวนี้หนักแรงทุกลูกเก๋าเกม ส่วนยอดนทีก็หนักแรงแต่ว่า ดูรูปร่างแล้วเสียเปรียบค่อนข้างเยอะ คู่นี้เปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการนะครับนิวปกรณ์ ส.โชคมีชัยวันนี้เจ้าชนะได้ไม่ยาก คู่ที่สองหนึ่งสยาม ส.เดชพันธ์ตัวนี้หนักแรง การผ่านมวยยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสู้ดี อาวุธหลากหลายส่วนเพชรตะวันนี่สูงยาวหนักแรงทุกลูกเช่นเดียวกัน ผมก็ยังชอบไปที่หนึ่งสยาม ส.เดชพันธ์วันนี้น่าติดตามนะครับเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามนะครับคู่ที่สามเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ เด่นพยัคฆ์ในซ้อมงานผู้จัดหลักเหลี่ยมดีเขาในแข็งแกร่งลูกกระตุกลูกเหลี่ยมหักพวงมาลัยเป็นลูกที่เก่งนะโดยเฉพาะยกสามยกสี่นี่ชอบเร่ง ชอบดึงชอบโชว์แล้วก็มีศอกคมกริบส่วนวันวิเศษนี่เตะต่อยรุนแรงทุกลูกเขาในแข็งแกร่งวันนี้ผมก็ยังชอบที่หน้าเสือของทีมงานเจ้าบ้านอย่างเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ มาดูคู่เอกรายการวันนี้เพชรพรัญชัยเตะขาต่อยหมัดรุนแรงทุกลูกหน้าเสือดี เจอกับวินวรัตนบัณฑิตหรือเจ้าวินสิเจนิ่มตัวนี้ก็แข็งแกร่งหนักแรง แต่ว่าช่วงหลังก็แห้งชามน้ำชามคู่นี้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับเพชรพรัญชัย หนักแรงกว่าหน้าเสือดีกว่าวันนี้น่าจะชนะได้ไม่ยาก สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกเป็นทีเด็ดในรายการนิวปกรณ์สโชคมีชัยกินนิ่มครับคู่ที่สองชอบไปที่หนึ่งสยามสเดชพันธ์คู่ที่สามชอบที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สุทูลและปิดท้ายรายการโดยเพชรพรัญชัย ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ